หนึ่งหัวข้อ บุญ ต้องทำเป็น บุญต้องทำเป็นภาษาไทย ทำเป็นใส่เครื่องหมายคำพูดว่าต้องทำเป็นทำบุญเป็นทำบุญไม่เป็นคืออย่างไรทำบุญเป็นคืออย่างไร ฉบับนี้เราจะสาธยายเรื่องภพ นะภพ พอสำเภาพอพาน ภพกันให้ละเอียดยิ่งยิ่งขึ้นโดยเฉพาะคำว่าบุญ นะ บอใบไม้สระอุยอยิงนี่ตามชื่อหนังสือเล่มนี้นี่แหละ ที่สำคัญนัก บุญ คือพลังงานของจิตใจ เป็นพลังงานนะบุญนี่เป็นพลังงาน ฟังให้ชัดๆบุญนี่เป็นพลังงานไม่ใช่สมบัติไม่ใช่เข้าของ ไม่ใช่เงินไม่ใช่ทอง ไม่ใช่วิมานไม่ใช่อะไรเป็นพลังงาน เข้าใจให้ดีๆบุญนี่คือพลังงานของจิตใจ ที่ผู้เรียนรู้จะต้องทำให้เป็นทำใจในใจให้เกิดพลังงานอันนี้ พลังงานที่เรียกโดยภาษาว่าบุญเนี่ย ทำให้เป็น ทำเป็นคือ เริ่มทำให้มีพลังงานฌาน ขยายความขึ้นมาแล้ว ทำเป็นคือยังไงทำเป็นคือเริ่มทำให้มีพลังงานฌานชอกระเชอสระอานอนหนู ที่เกิดจากการปฏิบัติ นะเกิดจากการปฏิบัติตามกระบวนการ จรณะสิบห้าวิชาแปด บุญเป็นพลังงาน ฌาน ก็เริ่มทำพลังงานจิตให้เป็นฌานได้ และก็จะมีบุญตาม นะ ทำให้เป็นฌานได้คืออย่างไร ต้องทำตามกระบวนการจรณะสิบห้าวิชาแปด จะทำให้เกิดฌาน นะ ยังไม่แวะขยายความแต่จะขยายก็ไปยาวเอาต่ออ่านต่อ บุญ ถ้า ทำไม่เป็นเมื่อกี้นี้ทำเป็นจะต้องเป็นอย่างนั้นด้วยจรณะสิบห้าวิชาแปดนะ เงื่อนไขหลัก ทีนี้บุญถ้าทำไม่เป็นคืออย่างไร หากทำไม่เป็นหรือทำอย่างมิจฉาทิฏฐิ ก็ไม่เป็นพลังฌาน นะถ้าทำอย่างมิจฉาทิฏฐิหรือว่าทำไม่เป็นเนี่ยไม่เกิดพลังฌานแบบพุทธ แน่นอน ไม่เกิดพลังฌาน เกิดพลังงานจิตนี่ที่มันเป็นฌานก็เรียกสรุปเข้ามาเป็นสั้นๆว่าพลังฌาน แบบพุทธ มีกำกับอีก มีแบบเข้าใจผิด แบบที่ไม่ใช่พุทธ ฌานแบบพลังฌานไม่ใช่พุทธ อันนี้กำกับเลยว่าแบบพุทธแน่นอน ซึ่ง มีก็แต่ฌานโลกี สามัญทั่วไป ฌาน ที่มานี่ก็ขยายความว่าส่วนมากนะ คนในโลก ทำฌานก็มีแต่ฌาน ที่ไม่ใช่ฌาน ของพระพุทธเจ้า เป็นฌานแบบเดรัจฉี ที่เป็นอยู่เนี่ยทั่วไปเนี่ย อาตมาขอแวะขยายความอีกนิดหนึ่งว่า แทบจะไม่มีฌาน แบบพุทธ ที่สมาธิิกันเลยในยุค สองพันห้าร้อย ปีนี้ อาตมาเข้ามา เปิดเผยและมาย้ำยืนยันเตือนสติ ให้ตรวจสอบใหม่ ว่าทำฌานกันนะนะจะลืมตาทำหรือหลับตาทำก็ตามแต่ส่วนมากจะหลับตาทำ จะหลับตามีบางสำนักบอกว่าลืมตาได้ ฌานลืมตาได้ แต่ไม่ไม่มั่นใจว่าจะเป็นฌานหรอก ลืมตาเนี่ย นั่นก็จะจิต สบาย ว่างส่งยังติดนัตทัน หรือแต่พุทธทาสอะไรเงี้ย ลืมตา ไปเรียกว่าลืมตาเป็นสมาธิไม่ใช่ลืมตาเป็นฌานไปเรียกสัปตาสมาธิ ฌานกับสมาธิก็ต่างกันตั้งไกลไกล เพราะสมาธิเป็นผลของการทำใจการการทำฌานฌานเป็นตัวกลางตัวนั้นเอง พลังงานตัวกลางฌาน สาม ปฏิบัติธรรมแบบหลับตา จะไม่มีวันเกิดธาตุรู้ที่เป็นโลกุตระ ในหัวข้อ หลับตานี่ไม่มีวันที่จะเกิดธาตุรู้ ที่เรียกกันเต็มๆว่าปัญญา ธาตุรู้ที่เต็มๆเป็นปัญญา หรือเป็นธาตุรู้ที่เป็นโลกุตระ จะไม่เกิดยังไงยังไงก็ไม่เกิด เพราะมันเป็นหลงว่านั่งหลับตาแล้วเข้าเข้าฌานไปแล้วก็จะเกิดปัญญาปุ้งขึ้นมาเอง นั่นนี่คิดเอาเองโมเมเอาเอง เพราะปัญญาของพระเจ้าไม่ได้เกิดในหลับตาเลย ฌานของพระเจ้าต้องมีธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์เขามีสมาธิฏฐิ คือจะต้องมีทิฏฐิที่ถูกต้อง ว่าฌานของพระเจ้านั้นไม่ใช่ไปหลับตา ฌานของพระเจ้าต้องปฏิบัติมรรคองค์แปดมรรคองค์แปดนี่ต้องปฏิบัติในขณะ ทำงานอาชีพในขณะทำการงานทุกอย่างในขณะพูดอยู่ในขณะคิดอยู่ เป็นการงานที่อยู่ในปัจจุบันตื่นเต็ม มีสติเต็มตื่นทั้งนอกทั้งใน แล้วก็เรียนรู้จัดการ เมื่อเกิดจิตสังขารอยู่ข้างในแล้วก็ต้องแยก ธรรมวิจัยแยกกิเลสจากจิต แล้วก็ จัดการใช้ปัญญาขึ้นมาอันยิ่งให้ยิ่งยิ่งจนกิเลสนั้นมัน สู้ไม่ได้มันไม่อยู่เลย จนมีพลังของปัญญา ทำให้กิเลส ไม่กล้าเข้าใกล้ และไม่เกิดอีกในจิต นั่นคือผลสูงสุด เพราะการปฏิบัติธรรมแบบหลับตานั้นไม่มีผัสสะด้วยทวารห้าภายนอก จะไม่ทำให้เกิดอัญญธาตุ ไม่เกิดอัญญธาตุคือธาตุรู้ชนิดอื่นอัญญะเนี่ยแปลว่าอื่น ธาตุรู้ชนิดอื่นอื่นคืออะไรอื่นคือธาตุรู้ที่มีอยู่ในโลกียะเนี่ยในเทวนิยมในโลกียะทั้งหลายแหละเนี่ย โลกโลกียะทั้งหลายเนี่ยเป็นธาตุรู้เชโก ศัพท์เรียกความรู้ความฉลาดเฉลียวอัจฉริยะทั้งหลายเชโกเป็นศาสดาองค์ใดองค์หนึ่งก็ตาม รู้เป็นถึงขั้นศาสดาก็ตาม มีธาตุรู้ชนิดเชโกนี้เท่านั้น ภาษาเชโกไม่ได้เป็นคำว่า แต่ความหมายของมันก็คือฉลาดที่ยัง ไม่ใช่ฉลาดสะอาดบริสุทธิ์เป็น ฉลาดที่มีกิเลสเข้าไปผสมอยู่หรือไปควบคุมเลยเข้าไปบัญชาการเลยกิเลสเข้าไปบัญชาการ เป็นความฉลาดอย่างนั้น ซึ่งไม่ใช่ความฉลาดอย่างปัญญาปัญญาเนี่ยพอรู้ตัวแล้วฝึกออก เป็นความฉลาดฉลาดแบบใหม่แล้วมีวิธีแบบใหม่ สามารถที่จะเรียนรู้จิต เมื่อจิตเกิดความฉลาดเชโกรู้ทันมีกิเลสถ้าเชโกมีกิเลสจับกิเลสได้เอากิเลสออกกิเลสออกก็เกิดปัญญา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 เกิดฉลาดที่เป็น ฉลาดที่ไม่มีกิเลสไปตามลำดับ จนเด็ดขาด ทำให้จิตไม่มีกิเลสเข้ามาร่วมปรุง เลย จิตจึงเป็นปัญญาเต็มรูปบริสุทธิ์สะอาด ถาวรด้วย เป็นพระอรหันต์ขึ้นไปก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถ ในการทำจิตของตนให้สะอาดแล้วก็แข็งแรง จนกิเลสใดๆก็มัน ไม่กล้ารอหน้า ไม่กล้าเข้าใกล้กิเลสไม่กล้าเข้าใกล้เลยอย่าว่าแต่เข้ามาในจิตเลย มาไกลๆโน่น พอเห็นเรามารังสีของปัญญารังสีของพระอรหันต์กิเลสมันเห็นพอ พระอรหันต์มาปั๊บเข้าในรัศมีที่มันรับได้ มันวิ่งหนีตูดแป้นเลย กิเลสเนี่ยอธิบายเป็นภาษาให้ฟังสนุกสนุกง่ายๆแต่จริงนะ ที่อาตมาพูดนี่จริงนะ มันมีฤทธิ์มีอำนาจถึงขนาดนั้นนะพระอรหันต์ที่แข็งแรงจริงๆแล้วยิ่งเป็นโพธิสัตว์ยิ่งรู้ดี ก็พูดไปตามที่อาตมาเป็นโพธิสัตว์ก็ตามที่รู้ก็อธิบายพูดให้ฟังเป็นงั้นนะ เพราะยังไม่มีอัญญธาตุก็จะไม่เกิดพวกนี้เลยเพราะคำว่าอัญญธาตุเป็นธาตุใหม่ ธาตุที่ต่างจาก มนุษย์สามัญทั่วไป ยังไม่เคยรู้พอเริ่มมีอันนี้โอ้ นะอัญญโกณทัญญะ เป็นผู้ที่รู้คนแรกในศาสนาพุทธของพระสมณโคดม เกิดอัญญธาตุเป็นคนแรก นะจะไม่ทำให้เกิดอัญญธาตุที่เป็นธาตุรู้ของสัตวโลกหรือจิตนิยาม ในระบบจิตนิยามเนี่ย จะมีธาตุรู้ชนิด อัญญธาตุหรือปัญญา เข้ามา เป็นธาตุรู้แปลกใหม่ อันเป็นความรู้ความฉลาดที่แตกต่าง แตกต่างกันคนละโลก คนละตระกูลกับความรู้ความฉลาดแบบโลกคนโลกียะ เกิดขึ้นในจิตเกิดในจิตของคนผู้นั้น นะ เพราะธรรมดาในโลกเนี่ยจะไม่มีทางที่จะมีปัญญาเกิด ในคน โลกียะได้เป็นอันขาด นะ ก็แวะออกไปนิดหนึ่งตอนนี้ยังไม่ได้พูดถึง แต่จะพูดถึงในต่อไป ถ้าไม่ได้ยินโลกุตโลกุตรธรรม จากผู้รู้ผู้ที่มีสมาธิในโลกุตรธรรมแล้วหรือจากพระโอษฐ์พระพุทธเจ้า เกิดเองไม่ได้ ความรู้ปัญญา แต่เดี๋ยวนี้คำว่าปัญญาไปใช้เละเลยเอาไปเรียกเคโกเป็นปัญญาหมด ความรู้แบบไหนขี้มูขี้ม้าอะไรก็เรียกว่าความฉลาดหมดชอบฉลาดลำบายถึงคำว่าปัญญาด้วย ไม่นึกถึงคำว่าเชโกนะ นึกถึงคำว่าปัญญาบอกความฉลาดอ๋อพวกนี้มีปัญญา ที่จริงมันเชโกเท่านั้น ยังเป็นปัญญาไม่ได้เพราะปัญญาจริงๆต้องจิตรู้จักกิเลสแยกกิเลสออกแล้วทำกิเลสให้ลดได้จึงจะเป็นปัญญา คุณยังไม่มีความสามารถยังไม่มีความรู้ที่จะรู้จักกิเลสแยกกิเลสได้แล้วทำให้กิเลสลดได้คุณยังไม่มีธาตุที่เป็น ธาตุรู้ตัวที่ ทำได้อย่างนั้นจึงเรียกธาตุรู้ตัวนั้นว่าปัญญาคุณจะไม่มีธาตุรู้ตัวนั้นเลย